สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะผมก็จะพามาเล่น Cayo Perico Heist นั่นเองนะเพื่อนนะวันนี้ผมจะมาด้วยแผนเรือดำน้ำนั่นเองนะเพื่อนหรือแผนยอดฮิตนะครับก็เป็นแผนโคซาก้าแหละนะครับผมไม่ว่าจะมือเก่ามือใหม่นะครับก็ค่อนข้างจะชอบเล่นกันมากๆนะครับวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นแผนนี้กันเลยนะครับสำหรับคือผมเนี่ยไม่ได้เล่นมาสักพักนึงแล้วสำหรับเรือดำน้ำนะครับผมไม่ได้มาสักพักนึงแล้วนะฮะแต่ว่าคือหลายๆคนขอมาเพราะว่าหลังจากที่มีการอัปเดต DLC เนี่ยมีคนบอกว่ามันมีการ nerf นะพี่มีการปรับนะครับผมก็จะมาลองดูแต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดนะเขาไม่ได้บอกรายละเอียดผมนะครับแต่วันนี้ผมจะมาลองดูนะว่ามันปรับจริงหรือเปล่านะ ดูที่ว่ามันปรับจริงไหมหลังจากที่มีการผมทำคลิปเรื่องจากที่มันมีการ nerf นะครับอันนี้ก็ จะ nerf อีกแล้วเหรอนะตอนแรกผมยังคิดในใจว่ามัน nerf อีกแล้วเหรอ หลังจากที่มีการ nerf ไปนะอันนี้ nerf อีกแล้วนะครับก็ nerf ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวเงินนะครับผมพวกของรองของหลักนะครับก็ nerf ลงไปพอสมควรนะครับแล้วก็อัตราออกของต่างๆนะผมมองว่าก็ค่อนข้างจะ น้อยแล้วนะครับแต่ว่าการ set up การยังหาเงินนะครับก็ยังหาเงินได้ปกตินะครับก็ยังรวยกันเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับอันนี้ยังปกตินะคือวันนี้ผมก็จะมาลองหมดเลยนะครับผมทั้งการเดินนะครับผมจะใช้วิธีการเดินแบบปกติที่ผมทำเป็นประจำนะครับแล้วก็จะลองบักห้องทองดูด้วยดูที่ว่ามันแก้หรือเปล่านะแล้วก็ จะลองด้วยวันนี้ผมมาด้วยปืนกลนะครับผมจะไม่ลองวันนี้ผมจะลองเปลี่ยนนะครับไม่เล่นลูกซองนะครับเปลี่ยนเป็นปืนกลแทนนะ โอเคครับผมพอมาถึงนะครับก็ลุยกันเลยครับผม skill up ด้วยนะ ผมรู้สึกไม่ค่อยชินกับปืนกลไงไม่รู้นะหรือว่าผมไม่ได้เล่นนานก็ไม่รู้นะ โอเคครับผมจังน้อยก็ตายแบบปกตินะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ นะครับผม เก็บ safe กันเลย โอ้ได้มา30,000เองเพื่อนๆโคตรน้อยเลยอะ <laughs> ได้น้อยมากนะครับโอเคบักมุมกล้องกันหน่อย โอเคครับผมเราก็เคลียร์อากาศตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองบักห้องทองกันดูนะครับดูดิว่ามันจะ nerf ไปหรือยังนะ โอเค นะฮะผมก็ยังเข้ามาได้แบบปกตินะครับ ยังเข้ามาได้แบบปกตินะอันนี้มันไม่มีทองนะเพื่อนห้องนี้ผมก็นั่งเกลือนะครับได้รูปกับตังค์นะก็จะเก็บไปเลยนะครับเพราะต้องการออกจากบ้านไวๆนะต้องการให้กู มันกูดาวไวขึ้นนะครับสำหรับ Cayo นะครับขี้เกียจแบบไปนั่งเล่นข้างนอกเลยนะครับมันต้องเสียเวลาไปอีก 2-3 นาทีเพื่อแบบเงินแค่หลักหมื่นหรือบางทีแค่แสนเดียวอย่างเงี้ยผมไม่ได้แบบโอ้โหขนาดนั้นนะครับไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ ตกกระตากแบบว่าอยากได้ขนาดนั้นนะเฉยๆนะครับเพราะหลังๆมามัน nerf ของรองพอเผลอไปแล้วเราไปเจอของไม่ดีก็เสียจังหวะเสียเวลาไปซะมากกว่านะครับเอาเวลาไป set up ใหม่ผมมองว่าโอเคกว่านะ โอเคผมได้ของรองมาแล้วนะครับก็ผมบอกตรงว่าคือยัง bug ได้ปกตินะครับห้องทองยัง bug ได้ปกตินะครับไม่ได้ nerf นะ ที่เห็นนี่คือ nerf ตังค์นะครับ <laughs> ได้น้อยมากนะครับอันนี้คือรูปกับตังค์นะแต่ได้น้อยมากครับไม่เต็มกระเป๋าด้วยเหลือประมาณสัก 20-30% นะครับ
Another fingerprint scanner here. Okay, standard procedure with the tool.
โอเค แฮกยังปกติ ทุกอย่างนะครับ
Cycle through the
ไม่มีอะไรปรับทั้งนั้นนะ
target print. You have cracked it? The vault must be close. Now, let us just hope he has not changed the combination.
โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะฮะ ได้น้อยมาก <laughs> ได้น้อยมากเพื่อนๆได้ประมาณ700,000กว่าเองอ่ะโอ้โหสำหรับตู้นะครับโอ้ได้น้อยมากนะครับนี่รวมๆได้ล้านหนึ่งถ้าเราออกไปแล้วไปหักพวกค่าพาเวลตรงๆเราได้ประมาณ 8-9 แสนเองนะแต่จริงๆ8-9 แสนถือว่าเยอะนะครับเพราะใช้เวลา set up ประมาณครึ่งชั่วโมงนะไม่ได้นานอะไรนะไม่ได้นาน เฮ้ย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  ยิงพลาดไปแล้ว เมื่อกี้ยิงว่าวนะฮะ <laughs> จริงๆจะวิ่งไปเลยก็ได้นะไปกวนส้นตีนมันนะจะไปยิงมันเฉยลืมไปว่าอันนี้นะครับผมบอกก่อนนะครับสิ่งที่ปรับแล้วแน่ๆนะครับแล้วผมไม่ชอบมากๆเลยมันเคยแก้ไปแล้วนะก็คือการ บั๊กทางกระไดนะครับอันนี้คือไม่ชอบเลยนะมันกลับมาแบบ มันกลับมาอีกแล้วนะต้องพูดอย่างนี้ว่ามันกลับมาจริงๆมันเคยแก้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ คือมันเคยแก้ไปแล้วนะไอ้เรื่องกระไดเนี่ย แต่ว่ามันกลับมาอีกแล้วนะครับผมไม่ชอบเลยนะครับอันนี้ไม่ดีเลยล็อกมุมกล้องเวลาเพื่อนๆจะขึ้นกระไดนะครับอันนี้ถือว่าไม่ค่อยดีฮะอันนี้ยิงเพราะหมั่นไส้นะ <laughs> โอเคผมก็ยังไม่ alert นะครับก็ไม่เป็นไรนะผมก็ขับออกเลยขี้เกียจไปเอาของนอกนะครับ ก็ขับออกเลยเน้นแบบว่าให้มันแบบ rerun ไปเรื่อยๆดีกว่าครับบางคนแบบเสียใจที่มัน nerf แล้วจริงๆโอ้โหเงินมันเฟ้อมานานแล้วเพื่อนๆคือจริงๆ 8-9 แสนก็หาภารกิจไหนเทียบเท่าแทบไม่ได้แล้วนะครับที่แบบใช้เวลานะใช้เวลาโซโล่แล้วก็ทำได้ขนาดนี้นะครับคือมันไม่มีจริงๆนะครับขนาดคาสิโนเนี่ยที่ผมชอบเล่นเนี่ยต้องใช้ขั้นต่ำ2คนเลยนะครับแล้วก็ใช้เวลาด้วยนะ hack ก็ hack เสียเวลากว่านะครับเวลาเก็บสมมุติเพื่อนๆได้ทองนะหรือได้เงินหรือได้เพชรก็ตามอ่ะแม่งก็เก็บเสียเวลากว่าแล้วก็ต้องพาคนไปเยอะขึ้นพาไปหาส่วนพาไปหารส่วนแบ่งอีกนะผมมองว่า Cayo เนี่ยตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับหรือว่าสายโซโล่อยู่แล้วนะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมาหลายคนก็เก็บของในบ้านได้ครบอยู่ดีนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะ เนี่ยผมมองว่าง่ายมากนะครับยังง่ายเหมือนเดิมนะไม่มีปรับแค่เรื่องกระไดนะอันนี้ผมไม่ชอบนะครับอยากให้เขาปรับมากนะจริงๆเขาเคยแก้ไปแล้วกลับมาเป็นอีกแล้วนะครับเนี่ยดูดิอันนี้ผมโซโล่เก็บของไม่ครบนะครับได้ 900,000 นะครับถ้าผมได้ Elite Challenge นี่ได้ 50,000 นะครับถ้าเป็น hard mode ก็ได้อีก100,000นะครับเป็น 1,000,000 แล้วนะครับถือว่าไวมาก พูดตรงๆว่าไวมากนะ แบบเหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการแบบ เนี่ย <laughs> ทำเวลาหรือว่าเป็นสายโซโล่หรือว่าสายเก็บตังค์นะครับต้องการเอาตังค์ไปซื้อรถซื้อของต่างๆนั่นแหละนะครับก็ Cayo ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมก็นั่งแนะนำแล้วก็จริงๆมันควรจะ nerf กว่านี้ด้วยผมอยากให้มัน nerf กว่านี้นะผมพูดตรงๆนะให้มันแบบ balance กับหลายๆภารกิจด้วยนะครับเพราะว่านี่ขนาดมัน nerf ขนาดนี้นะครับยังมีคนทำเลยผมบอกเลยนะยังมีคนทำภารกิจเลยยังมีคนเล่น Cayo อยู่เลยนะเพราะว่าหนึ่งเลยมันเล่นง่ายนะครับมันเล่นง่ายสำหรับบางคนที่เล่นเป็นแล้วนะคนที่เล่นเป็นแล้วถ้าเป็นมือใหม่ยังมองว่ามันยากอยู่ไม่แปลกครับไม่แปลกอะไรที่เรายังไม่เคยลองหรือเราลองแล้วแล้วแบบยังไม่ค่อยชินอ่ะมันจะมองว่ายากเป็นปกติครับ ผมก็คิดอย่างนั้นแหละนะ <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Cayo ในวันนี้นะครับก็พูดตรงๆว่าไม่ค่อยได้ปรับไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะไม่ได้เปลี่ยนเลยดีกว่านะครับผมวิ่งกันปกติทุกอย่างนะครับคือมีแค่ตอนสุดท้ายนะครับที่ผมโดนยิงนั่นคืออันนั้นไม่ต้องไปจำนะครับ <laughs> อันนั้นคือผมตั้งใจไปยิงมันเองนะครับคือแล้วมันก็ยิงไม่โดนด้วยนะจริงๆต้องการยิงให้โดนเลยนะเพื่อนๆแต่ผมยิงไม่โดนเองนะครับก็คือไม่มีอะไรปรับนะครับโดยรวมๆนะอ่ะแล้วทำไมผมเยติผมเรียบแต้ขนาดนี้ <laughs> ดูเพื่อนๆดูหน้าเยติดิ โอเคครับผมก็จัดให้แล้วนะสำหรับคนที่ขอมาสำหรับ Cayo Perico นะผมเจอกันอีกทีก็คือตอนปีใหม่เลยนะผมเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะผมจัดทุกอย่างที่เป็นของ Cayo เลยนั่นเองนะเพื่อนทุกแผนเลยนะครับเดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับผมขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมมันจบด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ